เคยมีคนกล่าวเอาไว้ว่า มนุษย์เรากลัวความเงียบ เพราะความเงียบจะทำให้เราได้ยินเสียงของหัวใจตัวเอง แล้วคุณล่ะคะ คิดยังไงบ้างกับประโยคนี้ แน่นอนว่าในบางครั้ง ช่วงเวลาที่เราได้อยู่เงียบๆ ได้อยู่กับตัวเองจริงๆ ถ้าอยู่ในช่วงที่เราอารมณ์ปกติ การอยู่เงียบๆ จะยิ่งทำให้มีสมาธิ เกิดจินตนาการ เกิดไอเดียสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้นมาได้ แต่ถ้าช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่กำลังรู้สึกเศร้า ผิดหวัง เสียใจ ความเงียบจะยิ่งทำให้เรารู้สึกท้อแท้ สิ้นหวัง หมดกำลังใจเพิ่มขึ้นไปอีก แต่คุณรู้ไหมคะ ว่าหลังจากที่คุณสามารถผ่านมันไปได้ คุณจะกลายเป็นคนที่เข้มแข็ง แล้วก็ลุกขึ้นมาต่อสู้ด้วยกำลังใจของตัวคุณเอง เพราะกำลังใจที่ดีที่สุด คือกำลังใจที่เกิดขึ้นจากภายในตัวเราค่ะ การที่เราปล่อยให้ตัวเองได้อยู่เงียบๆบ้าง ได้ฟังเสียงความคิด ฟังเสียงหัวใจของตัวเอง การที่ได้เปิดโอกาสให้เห็นมุมอ่อนแอ และรับรู้ความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเอง จะทำให้เราสามารถจัดการกับความรู้สึกเหล่านี้ได้เร็วขึ้น แต่ถ้าคุณละเลยมัน แล้วคุณไปทำอย่างอื่น โดยที่คุณไม่ได้เคลียร์กับความรู้สึกเหล่านั้นก่อน อารมณ์ลบๆเหล่านี้ มันจะสะสมอยู่ภายในจิตใจ มันจะเป็นเหมือนสนิมที่กัดกินใจของเราไปเรื่อยๆ และมันอาจจะส่งผลกระทบต่อร่างกายในภายหลังได้ ดังนั้นการที่คุณจะอยู่เงียบๆ มันไม่ใช่เรื่องผิด แต่คุณต้องดูด้วยว่าคุณไหวไหมกับการที่จะอยู่กับอารมณ์นั้นเพียงคนเดียว หรือถ้าคุณมีใครสักคนที่พอจะรับฟัง หรือไม่ก็ใช้วิธีการลองเขียนสิ่งนี้ สิ่งนั้นเพื่อระบายความรู้สึกในความคิดของคุณตอนนั้นออกมา อย่างน้อยมันจะได้ช่วยผ่อนคลายลงได้บ้าง แล้วคุณก็ค่อยหาทางแก้ไข ลงมือทำเพื่อให้ได้ก้าวออกจากสิ่งนั้น การลงมือทำจะทำให้คนเราได้พบคำตอบไปเรื่อยๆ เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตที่จะมีเรื่องอย่างไม่เป็นดังใจที่เราคิด ไม่ได้ดังใจที่เราต้องการ ในขณะเดียวกัน เรื่องทุกเรื่องปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันมักจะมีมุมดีๆเสมอ แต่เวลาที่เรากำลังเผชิญปัญหา เราก็มักจะมองไม่เห็นหรอกค่ะ มีหลายครั้งที่เราอาจจะเผลอมองข้ามไป ว่าจริงๆแล้วการได้อยู่เงียบๆบ้าง มันกลับเป็นการผ่อนคลาย มันปราศจากเสียงรบกวน และมันจะทำให้เราได้อยู่กับพื้นที่ภายใน ได้ฟังเสียงหัวใจตนเองอย่างแท้จริงค่ะ นอกจากนี้ ความเงียบยังเป็นพื้นที่แห่งพลังของความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นพลังที่คนเราใช้ในการอยู่กับจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์นี่แหละที่จะสร้างสรรค์ผลงาน สร้างสรรค์รายได้ให้กับคุณ ซึ่งคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก ต่างก็ใช้เวลาไปกับสิ่งนี้ พวกเขาใช้สติใช้สมาธิ อยู่เพื่อที่จะสร้างสรรค์จินตนาการ สร้างสรรค์ผลงาน ไม่ว่าจะเป็นในการพัฒนาตนเอง การอ่านหนังสือ การฟังพอดแคสต์ นักวิทยาศาสตร์ยังได้พิสูจน์แล้วค่ะ ว่าพลังความเงียบนั้นดีต่อสมอง ดีต่อสุขภาพอย่างน่าทึ่ง เป็นเรื่องยากที่คนในสังคมทุกวันนี้จะมีเวลาอยู่กับความเงียบ แต่จะชอบอยู่ในที่ที่มีเสียงอึกทึกครึกครื้นคึกโครม อยู่กันในงานปาร์ตี้ อยู่กันในที่ที่สนุกสนานกันซะส่วนใหญ่ มีการทดลองโดยการนำหนูทำการติดตามความเปลี่ยนแปลงของสมองของหนู โดยการใช้เสียงต่างๆ รวมถึงการใช้ความเงียบมาเป็นตัวกระตุ้น ผลปรากฏว่าขณะที่มีเสียงต่างๆเข้ามาในเซลล์สมองนั้น หนูไม่มีการพัฒนาเซลล์สมองเกิดขึ้นเลยค่ะ แต่เมื่อหนูที่ผ่านการทดลองโดยการใช้ความเงียบในระยะเวลา 2 ชั่วโมง เซลล์สมองส่วนฮิปโปแคมปัส ซึ่งเป็นส่วนที่ทำหน้าที่ในการจดจำ ได้มีการพัฒนาอย่างเห็นได้ชัด การทำสมาธิก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถที่จะทำให้เราพัฒนาสมองได้ นอกจากนี้ยังมีกล่าวถึงเสียงดังต่างๆ อาจได้ยินติดต่อกันเป็นเวลานานก็ก่อให้เกิดความเครียดได้ ซึ่งมันแตกต่างจากความเงียบโดยสิ้นเชิง อย่างไรก็ตาม เราก็ควรใช้เวลาอยู่กับความเงียบ และก็อยู่ร่วมกันกับสังคมให้เหมาะสมนะคะ ปรับให้มันเข้ากับตัวของคุณเอง ไม่ใช่อยู่แต่กับคนเดียวตลอดเวลาอยู่กับความเงียบตลอดเวลาก็ไม่ใช่ แต่ก็ไม่ใช่อยู่แต่กับผู้คนไปปาร์ตี้หรือเข้าสังคมตลอดเวลาก็ไม่ถูกต้องอีกเช่นเดียวกันค่ะ มีหนังสือเล่มหนึ่ง ชื่อหนังสือว่า Quiet ซึ่งเขียนโดยซูซานเคน เขาได้กล่าวถึงความเงียบเอาไว้ว่า คนที่ชอบเก็บตัวมีพรสวรรค์และมีความสามารถที่ยอดเยี่ยม และนอกจากนั้นนะคะ เขายังพูดถึงเรื่องของความแตกต่างระหว่างคนที่อยู่ในสังคมสองขั้ว ระหว่างคนที่เป็น introvert และ extrovert กับโลกที่ต้องการให้คนที่เป็น extrovert หรือการเปิดตัวที่มากขึ้น ผู้เขียนคิดว่าคนเราสามารถเป็นได้ทั้งสองแบบตามสภาวะแวดล้อม เพื่อให้เกิดความสมดุลได้ ในเวลาสร้างสรรค์ผลงานหรือต้องครุ่นคิดอะไรบางอย่าง ความเงียบคือเสียงที่ทรงพลัง ที่จะทำให้เราได้ใช้ความคิดและปลดปล่อยไอเดียให้โลดแล่นได้ หนังสือก็ยังกล่าวอีกนะคะ ว่าคนที่ชอบความเงียบ หรือคนที่เป็น introvert คนที่มีแนวโน้มในการครุ่นคิด เป็นหนอนหนังสือ ถ่อมตน อ่อนไหว จริงจัง พินิจพิเคราะห์ จะถูกกำกับด้วยความรู้สึกภายในของตนเอง จะมีความพอประมาณในการแสวงหาความสันโดษ หากเราสังเกตจะเห็นได้จากนักพูด นักดนตรีหลายๆคน จะเป็นคนที่ชอบอยู่ในความเงียบ จะเป็นคนที่ชอบปลีกวิเวก หลังจากที่ลงจากเวทีการแสดง หรือถ้าเอาคนดังที่คุณอาจจะรู้จักดี นั่นก็คือพี่ตูนบอดี้สแลม ที่เขาจะดูมีพลังตลอดเวลาเวลาอยู่บนเวที แสดงออกได้อย่างเต็มที่ แต่หลังจากนั้นเขาจะเป็นคนชอบเก็บตัวเงียบ และพูดให้สัมภาษณ์ก็จะพูดเสียงเบาๆ ซึ่งนั่นก็ถือเป็นบุคลิกส่วนตัวของคนที่อยู่กับตัวเอง และส่วนใหญ่จะสามารถรับรู้ถึงบุคลิก ความคิด ความรู้สึกของตนเองได้อย่างแท้จริงนั่นเองค่ะ